ผมอยากให้คุณผู้ชมนั้นรู้เรื่องจริงๆว่าการ counter attack ของจีนนั้นที่สั่งห้าม official servants ทุกคนเนี่ยข้าราชการหรือหน่วยงานต่างๆของรัฐเนี่ย ไม่ให้ใช้ Apple มันมีผลยังไง และ อะไรเป็นเหตุจูงใจ counter attack ทั้งที่แน่นอนคือจีนทำอะไรนั้นมัน ดังทะลุฟ้าจริงๆนะครับในเรื่องของ ผลที่จะเกิดขึ้นตามมา เอาครับไปพบกัน ขอฟังจากอาจารย์สมดีกว่าอาจารย์
สวัสดีครับ
ขอช่วยความรู้ พวกเราและคุณผู้ชมด้วยครับ
อ๋อครับ ผมคิดว่าตอนนี้ คงถึงเวลาที่จีนจะใช้ปฏิบัติการแบบเกลือจิ้มเกลือ
อืม
หรือว่าหรือว่าแลกฟันนะฟันต่อฟันตาต่อตานะครับ
ฟันต่อฟันอ่า อืม อืม
เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขามาถึงจุดที่เขาสามารถ localization ในแง่ของไอ้เทคโนโลยีทางด้านนี้
อืม เออ
ได้ถึงขั้นที่เขาคิดว่าเขาพึ่งพาตัวเองได้
เออ
อย่างน่าพอใจแล้ว
โดยเฉพาะหัวเว่ย ห้าจี ของจีนก็ทำได้แล้วอ่ะ
หัวเว่ยฮะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวเว่ยไอ้ล่าสุดที่ออกมา ในในช่วงล่าสุดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอ้ Mate Pro หกสิบ Mate
เออ
นะครับ แล้วก็ยังมีไอ้ เอ็กซ์ ห้า ด้วยนะครับนะที่เป็น foldable ที่มันพับได้ต่างๆได้เนี่ย
เรียกว่า match ได้อะในเรื่องของ competency อ่าอ่า
match ได้นะครับอ่าครับ แล้วก็ปรากฏว่าเขาก็สามารถใช้ระบบ ห้าจี ได้ และข้อสำคัญคืออะไรครับ
เออ
ยังมีคุณสมบัติอย่างน้อย สาม ข้อซึ่งโดดเด่นมาก
เออ อืม
หนึ่งคือใช้มือถือกับดาวเทียมได้
โอ้โห
นะครับ ก็คือสามารถส่งทั้ง message
เออ
สั่ง location พูดโทรศัพท์ ไม่ว่าอากาศจะแปรปรวนยังไง คุณอยู่บนภูเขาอยู่บนทะเลเกิดแผ่น
ไม่ต้องไปพึ่ง iCloud Storage แล้ว
ดินไหวอะไรทั้งหลายใช่ใช่
โอ้โอเค
ก็สามารถที่จะใช้ไอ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 ระบบของ
อืม
Satellite Communication ได้
อ่าอ่าอ่า
สองก็เลยครับ ระบบของกล้องถ่ายรูปของเขาเนี่ยสุดยอดนะฮะ
เออ เออ
เรียกว่าไม่มีใครสู้ได้นะ
อืม
นะครับ ระบบซูมระบบอะไรทั้งหลายนี่นะฮะมันก็เลยทำให้คนที่เอ่อเอ่อความชัดแม่นยำแล้วก็ความไอการซูมไอเรื่องของเขาเรียกทั้งไอพวกเลนส์ทั้งหลาย
ความคมความชัดแม่นยำ อืมอืม
พวกซูมทั้งหลายนี่นะอัตโนมัตินะ
เออ
คือสามารถจับภาพเขาเรียกว่าอะไรไอ นะครับในระหว่างที่เป็นนาทีวิกฤตนาทีระทึกใจ เนี่ย
real time real time
จับได้อย่างชัดเจนได้นะฮะบางทีคุณจะพลาดโอกาสไปคุณใช้มือถือไอ้ที่เป็นกล้องธรรมดานี่นะ
อ่าอ่า ต้องพูดเลยสรุปเลยว่าจีนเป็นชาติเดียวในโลกที่ต่อกรสหรัฐแบบนี้ได้
ครับ
ถูกไหมฮะเนื่องจากมีความพร้อมก็อาจจะคิดเรื่องนี้มานานก็ได้แต่ตอนนี้เขาถือว่าเขาพร้อมมากแล้ว
ใช่ใช่ เขาพร้อมแล้ว
ที่จะดัน Apple ออกไปเลย
เขาใช้เวลาแค่สี่ปี
อ่า
คือหลังจากที่ถูก sanction ในปี สองพันสิบเก้า
อ่า
ใช้เวลาสี่ปีเขาพัฒนามาได้ถึงจุดนี้นะฮะแต่ยังไม่สมบูรณ์
เพราะว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมว่าผมว่าเขาไปได้ไกลมากแล้ว
อ่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องเรื่องน่าตกใจที่บอกหุ้น
ครับ
Apple ร่วงไปสองเสียไปสองสามแสนล้านเหรียญเลยทันที
สองแสนล้านเหรียญในสองวัน
โอ้โหขนาดได้เลยอาจารย์
นะครับ นะครับเราคิดดูดิครับสามล้านล้านเหรียญถ้ามันยังเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย
เออ
คงใช้เวลาไม่กี่อาทิตย์หรอกครับ
โอ
นะถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับนอกจากว่าสามารถที่จะนำไปสู่การแก้เกมหรือว่าการสามารถที่จะ
้ เออ
พูดคุยปรึกษาหารือทั้งสองฝ่ายได้
เหตุจูงใจคืออะไร
เหตุจูงใจก็คือมันก็คือการตอบโต้เพราะว่าจีนถูกเล่นมาตั้งแต่หัวเว่ยสี่ปีที่แล้ว
เออ เออ
ไม่ให้หัวเว่ยเข้าไปประกอบการในสหรัฐอเมริกา
เออ
แล้วก็ยังมาห้ามไม่ให้ข้าข้าระบบราชการในสหรัฐอเมริกาเนี่ยใช้
เออ
TikTok ไง
โอ้
นะครับ
เพราะนั้นเป็นการตอบโต้ที่สมน้ำสมเนื้อและอาจจะมากกว่าด้วย
ต่อเนื่องกันมานะ แต่ว่า ใช่แต่ในช่วงที่ผ่านมามันต้องหวานอมขมกลืนเพราะว่าเทคโนโลยีมันยังไม่ถึงไงแต่ถึงจุดนี้เขาเราพร้อมแล้ว
อ่า แต่เขาพร้อมแล้วเขาคิดเรื่องนี้มานานตอนนี้ออกเลย
อ่าใครขึ้นไม่นานใช่ใช่
และสิ่งที่ทิมคุกจะไปขยายโรงงานในอินเดียเป็นไง
อันนี้ก็ด้วยอันนี้
โอ้
คือปกติแล้วเนี่ยเอ่อ เอ่อ Apple จะมีซัพพลายเออร์อยู่ในจีนเนี่ยร้อยห้าสิบกว่าบริษัท
โอ
คู่หลักๆอยู่ในจีนนี่แหละแต่ตอนหลังทีมคุกก็เริ่มหันเห
้ อืม
พยายามเพราะอะไรทีมคุกเองก็คงจะเจอไอ้ปัญหา geopolitics นี่แหละ
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับนักธุรกิจเนี่ยเขาคงเลยเห็นแล้วแหละว่าว่ามันมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นก็เลยหาทางเลือกใหม่เช่นไปอินเดีย
อืม
นะครับพอเป็นยังไงไปไงเป็นไงครับมันก็เลยลองนึกภาพดีครับว่าขณะที่ทีมคุกเนี่ย เจอปัญหาเฉพาะปลายน้ำยังเจอเจอขนาดนี้คือไม่ให้ใช้มือถือของของ
Apple ทั่วจีนเนี่ยพันสี่ร้อยล้านคนเนี่ย
Apple ในในในกรณีของข้าราชการเนี่ยนะถ้าเขาห้ามไปถึงประชาชนลองนึกภาพจะเกิดอะไรขึ้น
เออ เออ ค่าราชการผมว่าไม่ต่ำกว่าห้าหกล้านนะ หรือเป็นสิบล้าน
ข้าราชการโอ้เป็นอดหลายสิบล้านนะฮะทั้งรัฐไทยกินด้วยหกเจ็ดสิบล้านคน
อ๋อ โอ้โห
นะครับ
สะเทือนแน่
นะฮะ
ไม่ไม่แปลกใจว่าหุ้นร่วงไปสองแสนล้านเหรียญภายในสองวัน
ครับครับ แล้วถ้าเผื่อมันโยงลึกเข้าไปถึงต้นน้ำนะฮะก็คือการผลิตเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยแล้วยังย้ายฐานออกมาไม่ทันเพราะอินเดียยังไงก็ต้องผมผมว่าใช้เวลาไม่ต่ำกว่าห้าปีสิบปีละไม่ต่ำเวียดนามด้วย
เออ
แล้วระหว่างไอ้ transition period เนี่ยหุ้นมันจะเป็นยังไง
โอ้
นะครับลองลองลองช่วยกันคิดนะ
มีหน้าเรื่องนี้อีลอนมัสก์ถึงว่า เจียมตัวที่สุดเลยอย่าอย่าอย่าไปมีปัญหารัฐบาลจีน
ครับ ครับ ครับ
อาจจะมีปัญหาตามมาเพราะที่อีลอนมัสก์เนี่ย รถเขาขายดีสุดในจีนนะเทสลา
ใช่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 ครับครับ
ถูกไหมรถไฟฟ้า แม่วันนี้ขอบคุณได้ความรู้นี่คือความรู้ที่ถูกต้องที่ต้องรู้ครับกับท่านอาจารย์สุภพมานะสัน เรื่องรัฐบาลจีนตอบโต้ Apple ห้ามใช้ Apple ในรวมข้าราชการทั้งหมดหลายเจ็ดสิบล้านคน